สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋าไม่ได้ลงแนวทางให้ 2-3 วันต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ด้วยนะ กลับมาแล้วเนาะ เป็นไข้นะคะ เลยทั้งงานเยอะด้วยแอดก็ไม่มีเวลาลงแนวทางให้เลยนะคะ ก็แบ่งปันบ้างไม่แบ่งปันบ้างก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเด้อ มาตามต่อกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายของวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะตัวเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดที่แอดให้ในวันนี้แอดให้ไปที่ 1 นะคะ 5 แล้วก็ 3 หรือใครจะจับชุดวินในนี้นะใครจะจับชุดวินในนี้ วิ่งรูดแอดเน้นไปที่ 1 เรามาดูกันว่าตัวเด่นแต่ละตัวที่แอดให้ไปจะมีตัวไหนกันบ้างนะ สำหรับเด่นที่ 1 แอดให้ไปที่ 10 16 นะคะ 51 56 32 35 มาทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นกันเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ สำหรับเด่นที่1นะคะแอดเน้นไปที่ 10 สีผิดเดี๋ยว หยิบสีผิดมันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เป็นสีนี้ ส่วนเด่นที่5แอดเน้นไปที่51นะแล้วก็3แอดเน้นไปที่32นะคะพี่ๆจ๋าลุ้นสีหน่อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ